นี่พูดไปใครจะเชื่อว่าเซรั่มทาตัวยี่ห้อดีนี่เนี่ยคือหอมติดผิวมาก ใครที่เคยใช้แป้งนางอยู่เนี่ยจะบอกเลยว่าหอมติดผิวเหมือนผิวเด็กเลยเธอแล้วหลอดละ100 กว่าบาทน้องๆหนูๆที่แบบงบน้อยเนี่ยคือฟินเวอร์เขาออกมาทีเดียวถึง 2 กลิ่นนะคุณแม่มีทั้งดีนี่บอดี้เซรั่ม Dewy Shine และดีนี่บอดี้เซรั่ม Extra Hya ใครอยากทั้งผิวหอมและผิวใสนะแนะนำ Dewy Shine หลอดชมพูนี้เลยชีเคลมว่า 7 วันเนี่ยได้ผิวใสฉ่ำ glow อีฉันแทบกำขำแต่พอมาดูส่วนผสมแล้วแบบ <laughs> นี่ niacinamide เนี่ยคือเด่นออกมาเลยนะ ฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวลดเลือนจุดด่างดำฮะยังมีdouble วิตามินซีเข้ามาช่วยเสริมเรื่องความใส ช่วยเสริมเรื่องคอลลาเจนฉ่ำๆว้ายมีคาคาดูพาด้วยน้องต้านอนุมูลอิสระเก่งมาก อุ้ยแถมมีกลูโคโนแลคโตนด้วยนะ สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายเหมาะมากอ้ายงงแล้วนะ หลอดละ100 กว่าบาทได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ยังไม่รวมกับพวกผลไม้พวกพืชที่เขาใส่พ่วงท้ายมาอีกนะอ้าวงงมากแล้วส่วนประกอบเนี่ยคือใส่มาแบบเลิศมากเลยนะ ผิวไม่ใสแต่คือให้มันรู้ไป ส่วนใครที่แบบอยากเน้นเรื่องแบบผิวฉ่ำน้ำอยากชุ่มอยากฉ่ำจุกๆ 12 ชั่วโมงแนะนำสูตรสีม่วงนี้เลยดีนี่บอดี้เซรั่ม Extra Hya สูตรเนี้ยไฮยาแน่นๆ ceramide แบบจุกจุกผิวแพ้ง่ายแนะนำสูตรนี้เลยนะ หอมเหมือนแบบแป้งเด็กเลยอะเธอ อุ้ยหอมมาก ไม่มีแอลกอฮอล์ SLS SLES ซิลิโคนระเหยและสีสังเคราะห์เนี่ยแบรนด์ดีนี่ชีทำถึงนะ อยากรู้ว่าหอมจริงไหม ก็ลองกดตะกร้าไปลองกันดูสิอะ